ต้นนี้เป็นกุหลาบสายพันธุ์วิซาร์ตหรือวิชาร์ตนะคะ แล้วแต่ คนจะออกเสียงเป็นแบบไหนนะคะ ดอกนี้จะเป็นดอกแดงส้ม แล้วก็มีลวดลายเป็นสีเหลืองอ่อนนะคะ ต้นนี้ที่ได้มาจะเป็นช่อนะคะ แล้วก็เป็นดอกเดี่ยว ส่วนมากเขาจะเป็นดอกเดี่ยว ใบเขาก็จะมีความหนา แล้วก็จะเป็นหนามๆหน่อยนึงนะคะ แบบนี้เลยค่ะ คือกุหลาบวิซาร์ตหรือวิชาร์ตเนี่ย เขาจะมีสีที่ไม่เหมือนเดิม ไม่คงเดิมนะคะ อาจจะสีเข้มกว่านี้ อ่อนกว่านี้ ด่างกว่านี้ ลายกว่านี้ หรืออาจจะเป็นสีเลือดหมูไปเลยก็ได้ค่ะ หรืออาจจะเป็นสีชมพูด่างไปเลยก็ได้ค่ะ แล้วแต่นะคะ เพราะว่าบางที่เนี่ยก็อาจจะได้อีกลายหนึ่ง แต่ก็เป็นสายพันธุ์เดียวกันค่ะ นี่ก็คือยังเป็นดอกเล็กอยู่นะคะ ปกติบางที่ก็จะเป็นดอกใหญ่กว่านี้ อันนี้ได้เป็นช่อเลยค่ะ โชคดีมากๆ ปกติเขาจะออกเป็นดอกเดี่ยวนะคะ เพิ่งเคยเห็นเป็นช่อเหมือนกัน ช่อนี้ก็ประมาณ เจ็ดแปด ดอกได้ค่ะ ดอกของเขาเนี่ย บางที่บางต้นบางสายพันธุ์ที่เป็นลายอื่นก็จะโรยง่ายมาก แต่ต้นนี้นะคะ ตัดมาแล้วเนี่ย อยู่ได้ แปดเก้า วันเลยค่ะ ใบเขาจะแข็งนะคะ กลีบเขาก็แข็ง แต่วิสาหรือวิชัดพันธุ์อื่นบางทีก็จะโรยไวนะคะ นี่ก็ตัดเอามาปักแจกันแล้วนะคะ ก็ยังอยู่คงทนถาวรมากเลยค่ะ ไม่ร่วงไม่โรยเลย เพียงแต่ว่าเมื่อดอกเขาแก่แล้วสีเขาจะจืดลงเท่านั้นนะคะ ก็บางครั้งถ้าออกมาแล้วสีไม่เหมือนเดิมไม่ต้องแปลกใจนะคะ ถ้าเราอยากจะดูกุหลาบสายพันธุ์เป๊ะๆของเขาเลยเนี่ยว่าหน้าตาเป็นแบบไหน ถ้าเมืองไทยเนี่ยให้ดูตอนหน้าหนาวหรืออากาศหนาวจะดีกว่านะคะ ถ้าหน้าฝนหรือหน้าร้อนเนี่ยบอกตามตรงเลยว่าสำเนาไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่ สีผิดเพี้ยน ดอกบานผิดเพี้ยนไปได้ค่ะ กุหลาบวิซาร์ตนี้นะคะ มีความเป็นเสน่ห์ของเขาในตัวนะคะ อย่างเช่นสีนี้ก็จะเป็นสีส้มแดง แล้วก็มีลายเป็นสีเหลืองนะคะ จะถ่ายกี่ครั้งเนี่ยสีก็จะแตกต่างกันค่ะ ด้วยมุมกล้องแสงต่างๆในการถ่ายไม่ว่าจะถ่ายกลางวันกลางคืนช่วงบ่ายหรือว่าช่วงเย็นก็ตามนะคะ จะหามุมถ่ายได้ให้สีเป๊ะๆเนี่ยยากเต็มทีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นช่วงเช้าก็จะเป็นสีนี้นะคะ เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้จะเป็นเอ่อที่เป็นช่อนะคะ ที่เขากำลัง อ่ากำลังตูมอยู่ยังไม่บานเต็มที่นะคะ มุมนี้ก็จะเลยเป็นสีแดงเข้มๆไปเลยนะคะ แต่ก็สวยไปอีกแบบค่ะ อันนี้ก็กำลังบานนะคะ ก็จะเป็นสีส้มแล้วก็เป็นด่างๆเหลืองๆ และนี่ก็เป็นอีกดอกที่เขากำลังแก่นะคะ ช่วงดอกตูมตอนที่เขามาใหม่ๆเนี่ยเขาจะมีเพลี้ยไฟติดมาด้วยนะคะ เราก็ฉีดยาที่ ป้องกันหรือฆ่าเพลี้ยไฟไปนะคะ ดอกเขาก็จะบานดีขึ้นสักพักเราก็จะฉีดให้แตก เป็นยาที่ว่าช่วยให้ตาดอกเปิดง่ายค่ะ ก็จะทำให้เขามีดอกที่ดีขึ้นสมบูรณ์ขึ้นนะคะ วิซาร์ตเนี่ย เหมือนประมาณว่าเป็นกุหลาบที่นำพาโลกมาเลยค่ะ ตั้งแต่ได้น้องมาเนี่ยน้องเป็นทุกโรคเลยค่ะ เพียงแต่ว่าต้นเขาแข็งแรงเท่านั้นเองเลยไม่เป็นอุปสรรคในการเลี้ยงเท่าไหร่ ในความคงทนของต้นนี้นะคะ กิ่งเขาใบเขาก้านเขาแข็งมากจริงๆค่ะ แล้วก็คล้ายๆกับ ต้นกุหลาบทอฟฟี่เลยนะคะ ที่เขามีความแข็งแรงอยู่ในตัว ไม่โอนเอ็นโคลงเคงง่าย หรือว่างอตามลม ลู่ตามลมง่ายนะคะ ต้องยอมรับเลยว่าต้นแข็งแรงจริงๆ น่าปลูกทั้งลงกระถางและลงดิน ถ้าลงดินเนี่ยคงจะงามมากๆเลยค่ะ